สบาย
สวัสดีจ้า
มึงอย่าพาลูกกูว่าครับดีแล้วจังหอนมันสิใหญ่มาก
สวัสดีจ้า น้องคาเทียมาทักทายนะครับ น้องคาเทียมาทักทาย พี่ๆน้องๆทุกๆคน ตึง หมาน้อยนะครับ ตึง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  มีใครเข้ามาดูไหม สวัสดีครับ สวัสดีทุกๆคน
ในฐานะคนใกล้ตัวเขาลูกชายของเขา
ตึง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  โอ้ย หนวดเข้า สวยไหมครับ เอฟเฟกต์ไหนดีโอ้โห ใส่แว่นอย่างเท่เลย คาเทียน้อย ตึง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 
ยังไม่ได้ขึ้นกับที่งานทำให้ตะวัน
ฮะ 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 ตึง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 โอ้อ๋อ สวัสดีสวัสดี
เก็บของลูก
ตึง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  คาเทียหน่อยเอ้ย ว่ามีไผเข้ามาเบิ่งอีหล่าเลยบ่ กราบสวัสดีคนเข้ามาดูครับ น้องคาเทียมาบอกฝันดีจ้า ทักทาย ตื่น ตื่น ตื่นตื่นตื่นเอา ตื่นแล้ว
ใช่น้องคนนี้หรือเปล่า ก็พวกเราทุกคนนี่แหละ
คาเทียหน่อยเอ้ย จืด ฮึ ฮึ สวัสดีจ้า
หนูทำให้คุณแม่
คาเทียมาบอกฝันดีนะคะ